สวัสดีครับ มาพบกับเซลเปรม เซลเปรมประจำอยู่ที่ Toyota at United ระหว่างซอย 70 และ 72 ถนนลาดพร้าวนั่นเองนะครับผม วันนี้เซลเปรมมาจัดโปรโมชั่น Toyota Veloz 1.5 นะฮะ เป็นรุ่น Smart และตัวพรีเมียมนะครับ มี 2 รุ่นนี้ให้ลูกค้าได้เลือกชมกันนะครับผม ราคาก็จะแตกต่างกันอยู่ที่ 80,000 บาทนะฮะ ตัว Smart ราคาอยู่ที่ 795,000 ส่วนตัวพรีเมียมราคาอยู่ที่ 875,000 บาทนั่นเองนะครับผม ทั้ง 2 รุ่นนะครับโปรโมชั่นสุดพิเศษนะฮะ ลูกค้าที่มีสำเนารถคันเก่าโตโยต้าหรือยี่ห้ออื่นๆนะครับผมมีสำเนานะครับผมดาวน์ 0%ได้เลยนะครับผม ส่วนลูกค้าที่ต้องการดาวน์ 25%หรือผ่อน 4 ปีนะครับ 48 งวดนะครับ ดอกเบี้ยสุดพิเศษเลยนะฮะ 0.14%นะครับผม ลูกค้าท่านใดนะครับกำลังมองหา Toyota Veloz รุ่น Smart หรือ Premium นะฮะ สามารถ add ไลน์ใต้คลิปวิดีโอนี้ ทักหาเซลล์เปรมได้เลยนะครับผม ส่วนของแถมและส่วนลดนะฮะ เดี๋ยวเซลล์เปรมจัดให้หลังไมค์แล้วกันนะครับผม add ไลน์มาเลยนะครับ สวัสดีครับ